เอาล่ะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม GG Movie แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาสปอยเรื่องดาบวิญญาณราชันเหมือนเดิมนะครับและถ้าหากคุณผู้ชมนะครับผมดูคลิปนี้และชื่นชอบผมก็รบกวนฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วถ้าหากทุกคนพร้อมดูสปอยกันแล้วนะครับก็เชิญรับชมรับฟังผมสปอยพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับผม ก็หลังจากที่พระเอกนะครับผมเขานั้นก็ได้บุกมาถึงที่สนามรบเพื่อมาช่วยอาจารย์หลินต่อสู้ซึ่งพวกอาจารย์หลินนั้นก็ได้ถอยทัพกลับมาตั้งหลักและลุงโม่หวางเขาก็ได้บอกกับพระเอกว่าตอนนี้ข้าศึกได้บุกเข้าประชิดเมืองถ้าประตูเมืองแตกละก็เมืองทั้ง36ก็จะไม่ปลอดภัยพระเอกนะครับผมก็เลยได้บอกไปว่าข้าได้ส่งทหารมาไปยังเมืองยางเฉียงและคิดว่าน่าจะถึงภายในพรุ่งนี้เช้าแต่ถึงอย่างนั้นข้าศึกนั้นมันก็มีเยอะเกินไป และยากที่จะควบคุมและพระเอกก็ได้มอบตำราวิชา บางอย่างให้กับพวกอาจารย์หลินซึ่งมันนะครับก็คือวิชาตั้งรับ และวิชาจากสำนักเฉินเซียวซึ่งลุงโม่หวางก็ได้บอกว่าของสิ่งนี้มันจะช่วยยับยั้งข้าศึกได้จริงๆอย่างนั้นหรอกหรอในเมื่อพวกมันมากันตั้ง3 ล้านคนพระเอกนะครับจึงได้ตอบว่าวิชาลับพวกนี้มันทำได้แค่ต้านข้าศึกแต่มันไม่สามารถกำจัดพวกมันออกไปได้แต่หลังจากเวลาผ่านไป30 วันถ้าเราสามารถต้านเอาไว้ได้ข้านั้นก็มั่นใจว่าพวกเราจะสามารถเอาชนะพวกมันได้อย่างแน่นอนและข้าก็วางแผนมาดีแล้วและหวังว่าพวกท่านจะสามารถต้านไว้ได้นานพอและจากนั้นพระเอกก็ได้จากไป อาจารย์หลินก็เลยได้บอกว่า30 วันอย่างนั้นหรอต่อให้ข้าเป็นคนสุดท้ายที่เหลือรอดข้าก็จะทำการต้านเอาไว้ให้ได้นานมากที่สุดเท่าที่จะต้านได้ตามที่หลิวหยุนได้บอกไว้ และในที่สุดกำลังเสริมของพระเอกก็ได้มาถึงนะครับและฉากก็จะตัดมาที่พวกวายร้ายซึ่งพวกเขานั้นก็กำลังคุยกันว่าทหาร3 ล้านคนของเรายังไม่สามารถผ่านกำแพงเมืองไปได้ และนี่มันก็ผ่านมาตั้ง7 วันแล้วและพวกผู้อาวุโส จึงได้ตำหนิเหล่าลูกน้องว่าทำไมตั้งนานแล้วเนี่ยยังเข้าโจมตีเมืองไม่ได้อีกและจากนั้นกูเทียนเจ้าเขานะครับก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งเขานั้นก็คือคู่ปรับของพระเอกที่เคยโดนพระเอกอัดจนล่วงและเขานั้นก็เป็นอีกคนที่อยู่เบื้องหลังแผนการบุกรุกในครั้งนี้และต่อมาฉากนะครับก็จะตัดมาที่เสี่ยวหูซึ่งเขานั้นก็ได้บอกว่า ถึงแม้ว่าพวกเราจะต้านไว้ได้ถึง7วันแต่ทว่าศัตรูมันก็กำลังรวบรวมกองกำลังและแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆและหลังจากที่สำนักดาบได้ถูกพวกมันโจมตีพระเอกเนี่ยนะครับก็ได้เข้าไปในถ้ำลึกลับบางอย่างและเสี่ยวหูเองก็ไม่รู้นะครับว่ามันคือถ้ำอะไรและจากนั้นก็ได้มีคนส่งสารมาแจ้งข่าวด่วนว่าได้มีลูกธนูยิงข้ามกำแพงมาและเหมือนกับว่าจะมีข้อความได้ถูกเขียนเอาไว้ด้วยซึ่งจดหมายข้างในมันนะครับก็ได้ระบุเอาไว้ว่าถ้าพวกเจ้ายอมแพ้ข้าก็จะไว้ชีวิตแต่ถ้าเกิดยังขืนสู้ต่อจุดจบนั้นก็คือความตายเสี่ยวหูนั้นจึงได้ตอบว่าแค่จดหมายสั้นๆคิดหรือว่าจะทำให้พวกเรายอมแพ้ได้ช่างโง่เขลาซะจริงจากนั้นนะครับอาจารย์หลินเขาเนี่ยก็ได้อาสาออกไปเดินตรวจพื้นที่ด้วยตัวเองอีกด้วยซึ่งอาจารย์หลินเขานะครับก็ได้พบกับผนึกเวทมนต์บางอย่างและเขาก็ยังได้พบอีกว่าเหล่าชาวเมืองใกล้เคียงก็โดนกูเทียนเจ้าไล่สังหารทีละคนซึ่งไอ้เจ้าพวกนี้ก็ยังได้คุยกันอีกว่าใครจัดการได้ครบ 100,000 คนก่อนคนนั้นก็จะถือเป็นผู้ชนะและพวกมันนะครับก็ละเว้นเด็กกับคนแก่เพื่อจับเป็นเชลย เพื่อที่พวกมันนั้นจะได้บุกเข้าไปยังเมืองหลวงได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นและอาจารย์หลินนะครับผมเขานั้นก็ได้บอกว่าถ้าหากยังเป็นแบบนี้อยู่สำนักดาบหวังเจียนก็จะเสียความเชื่อใจ และประตูเมืองนั้นก็จะแตกในอีกไม่ช้า และทันใดนั้นอาจารย์หลินเขาก็ถูกซุ่มโจมตีโดยพวกผู้อาวุโส และพวกเขาก็ได้บอกอาจารย์หลินว่าข้าก็คิดว่าใคร บุกลุกมายังที่นี่ที่แท้ก็เป็นท่านอาจารย์หลินครั้งที่แล้วท่านสามารถหนีไปได้สำเร็จแต่ก็ยังกล้ากลับมาอีกอาจารย์หลินจึงได้ตอบกลับนะครับว่าพวกเจ้านะได้รวบรวมคน และพวกตัวประกันเพื่อบุกโจมตีเมืองหลวงคิดว่าทำเช่นนั้นมันจะได้ผลหรือยังไงกันข้าจะบอกให้ก็แล้วกันนะว่าต่อให้พวกเจ้าเข้ามาพร้อมกันทั้งหมดมันก็ทำอะไรข้าไม่ได้ซึ่งพวกตัวโกงนะครับก็ได้พร้อมใจกันเข้ามาซัดอาจารย์หลินซึ่งอาจารย์หลินนั้นก็ได้ปล่อยวิชาสายฟ้า ทำให้พวกทหารของฝ่ายตัวโกงนั้นก็ถึงกับร่วงไปตามๆกันซึ่งปรมาจารย์คนหนึ่งเขานั้นก็ได้บอกว่าพวกเรารีบตั้งหลักก่อนและต้องช่วยกันกางโล่ออกมา ถึงจะสามารถรับวิชาของอาจารย์หลินได้ซึ่งอาจารย์หลินเขานะครับก็ได้บอกว่าถึงเจ้าจะมารู้ตอนนี้มันก็สายไปแล้วอาจารย์หลินเขานะครับจึงได้ทำการเข้าไปซัดหน้าพวกมัน พวกปรมาจารย์ตัวโกงจึงได้บอกว่าพลังของอาจารย์คนที่โดนต่อยไปนั้น อยู่ที่หยินหยางขั้น7แถมเขานั้นยังได้สวมเครื่องประดับราชันอีกด้วยแต่เขาก็กลับโดนอาจารย์หลินซัดล่วงได้ในหมัดเดียวจากนั้นหลินหยวนหลีเขานะครับก็ได้ทำการสั่งให้เหล่าทหารกางโล่ป้องกันและเขาก็ได้ใช้วิชาลับเข้ามาโจมตีอาจารย์หลินแต่ทว่าอาจารย์หลินนั้นก็ได้ใช้วิชาสายฟ้าเข้าไปซัดกับพวกมันซึ่งกูซวนเฟิงเขาก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้จากนั้นพวกเขาทั้งสองก็เข้ามาซัดกันอย่างดุเดือดมากๆซึ่งอาจารย์หลินก็ได้ใช้วิชานกสายฟ้าเข้าไปโจมตีก่อนที่จะหนีไป พวกตัวโกงนะครับจึงได้บอกว่าสมแล้วที่เป็นอาจารย์หลินเป็นสุดยอดปรมาจารย์ที่ถูกเล่าขานต่อๆกันและถึงเขาจะรู้แผนของพวกเราเนี่ยเขารู้ไปก็ทำอะไรไม่ได้หรอก พอถึงยังไงพวกเราก็มีตัวประกันและขอเวลาอีกแค่นิดเดียวพวกเราจะต้องตีเมืองหลวงแตกได้อย่างแน่นอนและถึงพวกเรานั้นจะพ่ายแพ้กับอาจารย์หลินและอับอายเป็นอย่างมากแต่ยังไงชัยชนะมันก็จะต้องตกเป็นของพวกเราและฉากนะครับก็จะตัดมาที่พระเอกซึ่งเขาก็กำลังนั่งเข้าฌานอยู่และอาจารย์หลินก็ได้มาบอกกับพระเอกว่าเจ้าพวกนั้นคิดจะใช้เด็กกับคนแก่เพื่อมาเป็นโล่ป้องกันเพื่อบุกโจมตีเมืองหลวงพระเอกนั้นจึงได้บอกไปนะครับว่าเจ้าพวกนั้นมันเลวทรามต่ำช้าจริงๆและข้าเองก็อยู่ที่นี่มา7 วันแล้วถึงเวลาแล้วที่ข้าจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งและพระเอกก็ได้เรียกอสูรนาคา ให้ออกมาพาเขาออกไปที่เมืองหลวงและจากนั้นฉากนะครับก็จะตัดมาที่ผู้อยู่เบื้องหลังตัวโกงซึ่งพวกเขาก็ได้บอกว่าแผนการของพวกเรานั้นใกล้จะสมบูรณ์แล้วและพวกสำนักดาบก็จะต้องถูกกำจัดนานมาแล้วสำนักดาบนั้นแต่ถูกปกครองโดยผู้ที่แข็งแกร่งแต่ทว่าตอนนี้เจ้าสำนักนั้นกลับเป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มอายุ20กว่าเท่านั้นและเมื่อยามที่พวกเราควบคุม18ราชวงศ์ได้เราก็จะรวบรวมกองทัพมาอีกครั้งหนึ่งและก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับดาบวิญญาณราชันในคลิปนี้ก็ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับผมก็รบกวนฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมนะครับและขอบพระคุณมากๆนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วนะครับต้องขอตัวลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม